อุปปัชชเวทนียกรรม เข้าใจแล้วนะครับ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมก็คือกรรมทำในชาตินี้ ต่อไปอุปปัชชเวทนียกรรมก็จะให้ผลในชาติที่สอง ก็ความในมโนรถปุณีอรรถกถาได้อธิบายว่า เจตนาในชวนะดวงที่เจ็ดอันยังประโยชน์ให้สำเร็จ ชื่อว่าอุปปัชชเวทนียกรรม อุปปัชชเวทนียกรรมย่อมให้ผลในอัตภาพต่อไป นะอัตภาพต่อไปก็คือชาติที่สองนั่นเอง ก็อุปปัชชเวทนียกรรมนั้นบัณฑิตพึงทราบ ด้วยสามารถสมาบัติ8ในฝ่ายของกุศล และอนันตริยกรรม5อย่างในฝ่ายของอกุศล อุปปัชชเวทนียกรรมก็คือ ครุกรรมทั้งสองฝ่ายครุกรรมทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาบัติ8คือปฐมฌานทุติยฌานตลอดจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนี้มันจะให้ผลในชาติที่สองหรืออนันตริยกรรม5อย่างไม่ว่าจะเป็นมาตุฆาตปิตุฆาตอาหัตฆาตเป็นต้น ก็จะให้ผลในชาติที่สองเหมือนกันนะครับในกรรมสองอย่างนั้นบุคคลได้สมาบัติ8ย่อมบังเกิดในพรหมโลกด้วยสมาบัติอย่างหนึ่งบุคคลผู้ทำอนันตริยกรรม5อย่างย่อมบังเกิดในนรกด้วยกรรมอย่างหนึ่งสมาบัติที่เหลือและอนันตริยกรรมที่เหลือย่อมถึงความเป็นอโหสิกรรมบุคคลที่ได้ สมาบัติ8คือปฐมฌานทุติยฌานจนกระทั่งถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ตอนที่ตายก็คือเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เท่านั้นจะให้ผลไปเกิดในเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิแล้วกรรมเจตนาในปฐมฌานทุติยฌานตลอดจนถึงอากินจัญญายตนะฌานทั้งหมดเป็นอโหสิกรรมไม่ให้ผลเลยนะเข้าใจนะฮะ